คำว่ารักจะไม่มีคำว่าบังเอิญ มีแต่การพบเจอแล้วก็จากกัน สิ่งที่คนเราทุกคนได้เจอนั้น ความรักนั้นมักจะมากับความผิดหวังเสมอ สอดคล้องกับที่ว่าความรักนั้นเป็นสีชมพู แต่ถ้าหากว่าใครที่เจอความรักดีๆ ความรักดีๆ ก็ถือว่าเป็นชีวิตคู่ที่ดีที่สุด และที่เป็นอย่างที่เขากล่าวเอาไว้ว่าความรักเป็นสีชมพู แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เจอแต่คนไม่จริง ก็จะรู้ว่ามันคนไม่มีอะไร ที่เป็นสีชมพูอย่างแน่นอน ทุกคนนั้นมีเหตุผลของตัวเองค่ะ เหตุผลนั้นขึ้นอยู่กับของแต่ละคน